สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยสับศอกมวยไทย by โอโคราชนะครับวันนี้ศึกมวยไทยพันธมิตร EP 5 ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ นะครับแล้วก็จะมีเพื่อนผมอยู่ในนั้นด้วยครับหอยหวานโคราชนะครับนาแดงเขาทรายพิสิทธิ์ปากพนัง นะครับแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่คัดสรรมาให้ ดู 9 คู่นะครับวันนี้มีมวยรักมวยชอบมาให้เล่นช่วงละ2ตัวอย่างเช่นเคยปิดท้ายด้วยมวยเดี่ยวตามสไตล์โอโคราชเดือจ้านะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามเพจสับศอกมวยไทยช่อง YouTube ช่อง TikTok สับศอกมวยไทย นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะฮะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ทำ3ขั้นตอนเน้นๆเลยครับกลุ่ม VIP สับศอกมวยไทยนะครับขั้นตอนที่1ครับ ก็แจ้งชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็เลขบัญชีธนาคารขั้นตอนที่2ครับแจ้งสลิปการโอนเงินนะครับขั้นตอนที่3แจ้ง ID Line นะครับไปให้ที่แอดมินแล้วก็สอบถามโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฟังหูฟรีข้อมูลมวยฟรีๆนะครับ อยู่ในนั้นเลยแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับสับศอกมวยไทยรุ่น limited รุ่นแรกนะครับยังเหลืออยู่นะครับใครอยากรับใครอยากได้อะไรก็แจ้งไปที่แอดมินได้เลยบอกว่าโอโคราชแนะนำมา วันนี้มวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศ ผมมีคัดมาให้เล่น4ตัวนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยมวยเดี่ยวใสอย่างกระตาตะกะโตกตามสไตล์โอโคราชเดือจ้ะนะครับ มวยรักมวยชอบตัวที่1ผมชอบไปที่เจ้าลักภูหลวงเดชเพชรสีทอง เตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธคมหนักแรงนะครับเบอร์หนึ่งนี่หัวใจยังน้อยอยู่อาวุธดีแต่หัวใจน้อย นะครับเข้าไปก่อนที่ลักภูหลวงนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่2ปาดหัวตัวเท่าหนักแรงกว่าผาด่านแก้วสำลิดนะครับเข้าไปเลยครับลุ้นต้นๆนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับแต่ปลายๆนี่ตัวใครตัวมันนะจ๊ะเข้าไปก่อนเลยมีสิทธิ์ ออกตัวบางทุนได้มวยรักมวยชอบตัวที่3ผมชอบไปที่แสนเพชรสราชภูมินะครับเก๋าเกมกระดูกฝีมือการผ่านเบอร์มวยดีกว่าเยอะนะครับวันนี้สดใสแบเบอร์แน่นอนนะครับปิดท้ายมวยรักมวยชอบตัวที่4ผมชอบไปที่เหนือธรณีช5พยัคฆ์หรือว่าเหนือธรณีพุทธประชาชื่น กระดูกการผ่านเบอร์มวยฝีมือสมอง IQ ดีกว่าเยอะครับวันนี้สดใสแบเบอร์แน่นอน นะครับ มวยเดียวใสอย่างกระตาตักกะตงแสนเพชรสราชภูมิ เฮงเฮงรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ